สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์ แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ในค่ำคืนวันนี้ทั้งตอนเราพูดคุยอยู่กับแขกรับเชิญที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างที่บอกครับว่ามีโอกาสได้รู้จักผู้ชายคนนี้ในปี 2543 เห็นถึง แต่ละช่วงเวลาของชีวิตของผู้ชายคนนี้จนวันนี้ประสบความสำเร็จเห็นบอกล่าสุดเพิ่งได้รับ ดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัย
ราชมงคลอีสาน
ที่ตัวเองเคยเรียนที่ไหนนะครับอาจารย์
ราชมงคล อีสานครับ
เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจริงๆตอนนี้มาเจอผมเนี่ยยังไม่ถือว่าสำเร็จหรอกเพราะว่ามาในฐานะวงที่ชื่อ
ใช่ครับ
Mad Dog คุณผู้ชม สุนัขบ้านะครับแล้วก็มาเพราะว่าจริงๆอยู่เพาะช่างแล้วก็คนที่ทำอยู่ในรายการแนะนำว่าผู้ชายคนนี้มีของมีอะไรน่าสนใจเอามาโชว์ในอะไรจำได้ไหมอาจารย์
<laughs> อ่า ครับ <laughs> ได้จำได้ผมทำอะไรพิเศษ
จำได้นะครับแล้วอาจารย์ก็บอกว่าทำเพลงด้วยนะทำเพลงด้วย
ใช่ใช่
นะอาจารย์เชื่อเสมอว่า
ครับ
อะไรที่เราตั้งใจทำต้องทำได้แล้วก็จะสำเร็จจุดเปลี่ยนอาจารย์ที่ทำให้ตัวเองสำเร็จอยู่ที่ไหน
ใช่ ผม อยู่ที่ใจของเราเนี่ย
ทำอะไรต่อจึงสำเร็จในความรู้สึกอาจารย์
โอเค มันมาจากตั้งความคิดก่อน ผมก็ไปหาความรู้จากผู้รู้นะฮะจากครูบาอาจารย์นะฮะ ผมเอาหลักคำสอนของพุทธองค์มาใช้ หลักอิทธิบาทสี่ครับฉันทาวิริยะจิตตวิมังสา นำตรงนี้มาใช้ในการที่อย่างน้อย อิทธิบาทสี่จะทำให้ประสบความสำเร็จแล้วอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือการ สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตสมัยก่อนผมเรียน เคยเรียนใช่ไหมฮะสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตสวช
เคยเรียนครับ
นั่นแหละแล้วพอผมเรียนรู้มาเรื่อยๆผมรู้ว่าขาดทุนคือประสบการณ์ ความชำนาญคือกำไร อ่ะเราขาดทุนอะไรล่ะ ก็ลงทุนไปก่อนแรงกายแรงใจของเราที่เรามีก็ตัวเราทั้งนั้นเลย แล้วเราก็ศึกษาจากคนที่ประสบความสำเร็จว่าเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไร บางคนหลายท่านลงไปสัมภาษณ์ดูหรือไปศึกษาเรียนรู้จากท่านทั้งหลาย โอ้โหบางคนมาจากประเทศจีนเสือผืนหมอนใบมีอะไรเลยเป็นศูนย์บางคนติดลบ นะบางคนมีความพยายามสู้อดทน ผมรู้ไหมการที่ผมจะทำให้ตัวเองต่อสู้นะแล้วก็ไม่ยอมแพ้อะไรเนี่ยรู้ไหม อันดับแรกดูพ่อก่อนพ่อเป็นลูกชาวนาชาวไร่แล้วตอนนี้พ่อเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนผมเองเป็นลูกผู้อำนวยการโรงเรียน ผมไม่ยอมแพ้พ่อแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมดูเนี่ยง่ายๆเลยที่ให้กำลังใจตัวเองแบบใกล้ๆเลยดูคนพิการดูคนพิการแขนขาไม่มีตาบอด นะฮะหูหนวกพูดไม่ได้ แล้วผมล่ะผมครบ32ประการแต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้ก็คือ ความคิดของผมใจของผมที่ผมยังสู้แล้วก็เก็บจิตวิญญาณของตัวเองในความรักที่ในการที่จะทำสิ่งที่รักแล้วก็มีความฝัน ฝันไกลไปให้ถึง มีความรักความชอบในสิ่งที่เราอยากจะทำให้เกิดความสำเร็จได้
ครับ
น
อืมั่
นจึงเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจว่าผมจะไปให้ถึงฝันนั้นได้
ครับ
แล้วจริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ย ผมก็ อยากจะบอกทุกคนนะว่าคนเราอ่ะ ประสบความสำเร็จได้ มันอยู่ที่ตัวของเราเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนถ้าเราคิดบวกเราก็ได้บวกคิดลบเราก็ได้ลบนะครับแล้วขอให้มีความเชื่อเหอะว่าทำดีได้ดีทำดีให้ถึงดีแล้วความดีจะดูแลเราจากความชั่ว
ครับ
การประสบความสำเร็จบางครั้งมันก็ได้มาง่ายได้มายากครับบางครั้ง
ครับ
เราจำเป็นที่จะต้องอดทนบางครั้งบางอย่างไม่อยากได้ก็ได้เมื่อถึงพร้อมนะครับมีผู้รู้บอกว่า บุญไม่เคยสร้าง เราไม่เคยช่วยใคร แล้วใครจะช่วยเราสุดท้ายมันก็คือตัวเราทั้งสิ้นทั้งนั้นเลย
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นนั่นคือเป็นแรงผลักดันให้ ผมอยู่ได้แล้วสู้ได้แล้วผมบอกตัวเองเสมอว่า
อืม
ต้องทำได้
มีอย่างหนึ่งที่นอกเหนือจากชิ้นงานที่อาจารย์ได้ทำมาเยอะแยะมากมายที่เรียกว่าเป็นงานประติมากรรม
ครับ
อาจารย์ยังชอบเรื่องดนตรีด้วยเขียนเพลงเองทำเพลงเองและเมื่อสักครู่
จริงๆอยากจะบอกพี่อาร์ม
พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการที่ เวลาที่ตัวเองท้อนึกถึงบุคคลที่เป็นผู้ทุพพลภาพ
ใช่
จึงเอาเรื่องราวต่างๆที่ปรากฏเป็นมิวสิกวิดีโอซึ่งเพิ่งออกล่าสุดนี่เองนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มิวสิกวิดีโอที่มีชื่อว่าต้องทำได้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยถึงเบื้องหลังของ MV เพลงนี้กับเพื่อนที่สนิทที่สุดที่ทำเพลงนี้ด้วยกันกับอาจารย์สันติสักครู่หลังโฆษณาและนี่คือเพลงต้องทำได้ครับ
เราจะไปให้ถึงที่ฝันที่ฉันและเธอนั้นตั้งใจ มันจะมีความหมายก็ถ้าหากว่ามีใจ ที่แน่นอน เราต้องสำเร็จหวังทุกๆอย่างที่ตั้งใจให้ได้ก่อน แล้วเมื่อถึงฝั่งฝันนั้นเราจะไม่เหนื่อยหนักได้พักผ่อนเราสู้รู้มันยาก ลำบาก หากว่าแพ้มัน เสียใจมันไม่ใช่เรื่องสำคัญมีกันและกันเท่านั้นเองที่เข้าใจความฝันไกล วันข้างหน้าจะสบายทำให้ได้ เราจะไปไม่ถึงที่ฝันถ้าฉันและเธอไม่มั่นใจ มันไม่มีความหมายก็ถ้าหากว่าจิตใจของเราอ่อน แล้วเมื่อตอนเจอปัญหาน่าจะต้องฝ่าฟันช่วยกันไป เพื่อให้ถึงที่จุดหมายเราจะไม่ท้อใจหนีไปก่อน เราสู้รู้มันยาก ลำบากถ้าหากว่าแพ้มัน เสียใจมันไม่ใช่เรื่องสำคัญมีกันและกันเท่านั้นเองที่เข้าใจความฝันไกล วันข้างหน้าจะสบายแค่เราต้องไป ให้ถึงซึ่งจุดหมายที่ฝันไว้ โอกาสหน้าจะสบายทำให้ได้
เราเกิดมาก็ใช่จะว่าง่ายจะดีหรือร้ายยังไงก็ต้องเสี่ยง
วันข้างหน้าจะสบายถ้าทำได้
เพียงตัวเราเท่านั้นที่มั่นใจอย่าหวั่นไหวยังไงไม่ต้องเกี่ยง
โอกาสหน้าถ้าไม่ตายต้องทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
คัด เยี่ยมมาก ผมรู้ต้องทำได้